พี่เร็วเนาะ
ดีไม่ส่ง พี เอส แอลน่ะ
ว้าย รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
โอ้ย
สงกรานต์พี่
สงกรานต์
สงกรานต์ไง
ใส่น้ำแข็งบ้างวะ
ไอ
ไม่มีเสียงด้วย
เอาอวยพรดิพี่อ้อยเขารดน้ำให้แล้วอวยพรซะ
อวยพร
โอ้ เอออวยพรให้ลูกให้หลานหน่อยเนาะ แม่เหมือนฉี่แตกรถ
เอาอวยพร
เอ้ยยังมีห้องกันข้างนอกอีกไหม
พี่อ้อยอวยพรดิ
ยังมีห้องกันข้างนอกอีกไหม
อวยพร
ไปพอละคะ
ค่ะ
จ้า
แก้วเดียวทั้งกลุ่ม
จ้าแก้วเดียวทั้งตัวขอให้น้ำขันนี้ เย็นชุ่มฉ่ำไปถึงทุกคน
ล่องตูด เย็นล่อง
ลองกูเปียกหมดเลย
ไปคำ ไปคำสั่งพี่โอนะ
ไปคุยกันตอนไหน
ก็นั่งทำอยู่นี่ไง
พี่โอล่ะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่อยู่ที่นี่
ที่มาร่วมงานในวันนี้
แต่จำไว้นะคะ น้ำค่ะ แก้วนี้ระวังไว้นะคะ อ่า
สวัสดีค่ะด้วย
แก้วเขา
แก้ว
แก้ว
โอ
แก้วพี่อยู่ไหนคะ
้